สนับสนุนรายการโดย rejuasoke by Q Medical Center
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วง Your Health อีกครั้งนะครับในสัปดาห์นี้ครับเราจะพูดคุยกันในเรื่องของการตรวจระดับยีนอีกครั้งนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วนั้นเรายังติดค้างคุณผู้ชมอยู่แล้วก็ข้อมูลนั้นเยอะมากๆเลยวันนี้ทางรายการชนะโลกก็คงต้องขอ สวัสดีอีกครั้งนะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สมนึกครับสวัสดีครับ ก็เรามาพูดคุยกันต่อครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นกำลังแบบเข้มข้นเลยนะครับสำหรับเรื่องข้อมูลต่างๆคือเดี๋ยวอาจจะต้องย้อนนิดนึงครับให้คุณผู้ชมที่สัปดาห์ที่แล้วไม่ดูนะครับว่า ยีนการตรวจระดับยีนนั้น มันระบุไปที่โรคต่างๆได้หลายโรค
ครับ
แต่เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของมะเร็ง
ครับ
โดยตรงเพราะว่ามะเร็งนั้นเป็นเรื่องอุปสรรคแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับซึ่งการตรวจในระดับยีนนั้นการตรวจมะเร็งนั้นคือ
ครับ ครับ ครับ
ต้องทำยังไงนะครับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับเล่าอีกครั้ง
ครับ เปรียบเทียบนิดนึงนะครับว่าการตรวจมะเร็งในปัจจุบันนะฮะอย่างเช่นมะเร็งเต้านมเนี่ย
ครับ
ที่เราแนะนำให้ตรวจก็คืออย่างเช่นบอกว่าคลำกลูก้อนเสร็จแล้วก็ไปทำแมมโมแกรมหรือตัดชิ้นเนื้อมาตรวจนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าตรวจนั้นคือเป็นมะเร็งแล้วนะครับ
อือฮึ
ถ้าก้อนเต2 เซนก็อาจจะเป็นระยะที่2ระยะที่3ไปแล้วนะ
ครับ
ซึ่งยิ่งระยะเป็นระยะท้ายๆในการรักษาไม่ได้ผลดีใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้เราเข้าใจกลไกการที่เซลล์1เซลล์ในการเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ย
ครับ
จริงๆว่ามีการกลายพันธุ์
อือฮึ
ใช่ไหมครับซึ่งมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นแล้วซึ่งการกลายพันธุ์นี้เราสามารถตรวจก่อนได้เช่นตรวจในเลือด
อือฮึ
บางครั้งนี่ได้รับการกลายพันธุ์มาตั้งแต่เด็กเช่น
ครับ
คุณย่าคุณยายอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย เด็กเกิดมาก็อาจจะเป็นคนที่มียีนมะเร็งเต้านมอยู่ในตัวแล้วนะครับ
อ่าฮะ
แต่ยีนมะเร็งเต้านมนี้เนี่ยมันก็แฝงอยู่ในตัวของท่านนั้นมาตลอดนะครับ
อืม
จนถ้าหากยังไงปุ๊บพอไปตรวจสุขภาพเมื่ออายุสัก35 ปีก็เป็นมะเร็งเต้านมแล้ว
กลายพันธุ์แหละ
กลายพันธุ์ไปแล้วมันมีกลายพันธุ์อยู่แล้วแต่มันยังไม่ทำงานนะฮะ
ครับผม ยังไม่ทำงาน
มันอาจจะมีเวลาเก็บไว้หลายๆปีใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้ด้วยการตรวจยีนทั้งการตรวจจากเม็ดเลือดหรือว่าการตรวจจากพลาสมาเนี่ย
ครับ ครับ
เราสามารถจะรู้ว่ายีนที่มันฝังตัวเนี่ยมันเริ่มทำงานหรือยัง
ครับผม
ซึ่งเรารู้ปุ๊บเราจะจับได้ทันทีเลยว่า
อ๋อ
ก่อนที่มันจะมีก้อนด้วยซ้ำ
อ๋อครับผม
นะครับ
ก็คือเราจะรู้ก่อนที่ยังเป็นแบบเซลล์เล็กๆหรือยังเป็นโมเลกุลอยู่เลยนะฮะ
ใช่ครับจะเป็นโมเลกุลครับ
เรารู้แล้ว
ใช่ครับ
ว่าเป็นหรือไม่เป็นมีแนวโน้มว่าจะเป็นหรือไม่เป็น
ใช่ครับ
นี่คือประโยชน์ผมถามแทนคุณผู้ชมเลยครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นการสุ่มตรวจหรือเปล่าอยู่ดีก็เลือกเม็ดโมเลกุลสักอย่างมาสุ่มดูหรือเปล่าแล้วมันจะมีความแม่นยำแล้วน่าเชื่อถือได้มากแค่ไหนครับอาจารย์
ค่ะ ก็ตำแหน่งพวกนี้เนี่ยมีงานวิจัยรองรับหมดค่ะนะคะอันที่หนึ่งมีงานวิจัยรองรับนะคะแล้วก็มีสถิติแน่นอนนะคะแล้วก็
ครับ
อันที่สองก็คือว่าไอ้งานวิจัยที่มีรองรับอันนี้ ได้ถูกเอาไปทำเป็น clinical guideline
คือข้อแนะนำสำหรับแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยครับ
อ๋อครับผม
ว่า ถ้าคนไข้มีกรณีอย่างนี้นะครับขั้นตอนที่1
ค่ะ
2 3คุณจะตรวจอะไรใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
การตรวจยีนนี้กลายเป็นคำแนะนำอย่างหนึ่งแล้วครับสำหรับผู้
ค่ะ
อืม
ป่วย
ค่ะ
แล้วความแม่นยำ
นะครับ
ความแม่นยำเนี่ยก็คือว่า
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
ความแม่นยำเนี่ยถ้าหากว่าเป็นยีนที่ถ่ายทอดมาเป็นมรดกจากตระกูลมาใช่ไหมเราเรียก
ตระกูลครับ
germline mutation
ครับ
นะคะถ้าเจอในตรวจเจอในผู้ป่วยแล้วมาตรวจเจอในลูกหลานลูกหลานคนนั้นมีโอกาสป่วยตามคุณแม่หรือคุณยายคุณย่าที่ป่วยแต่ถ้าหากว่าไปตรวจในลูกหลานบางคนที่ไม่มียีนไม่มีความบกพร่องนี้มาคนนั้นก็มีโอกาสที่จะไม่เสี่ยงไม่ป่วย
ครับผม ครับผม
นะคะนี่ถามว่ามีความแม่นยำแค่ไหน เราก็จะต้องมี database รองรับมีฐานข้อมูลรองรับจากงานวิชาการจากงานวิจัย
อืม อือฮึ
นะคะเราก็จะไปดูสมมติว่าตรวจเจอใน ผู้ป่วยท่านนี้แล้วจะดูว่าถ้าถ่ายทอดไปยังลูกเนี่ยลูกจะมีโอกาสป่วยสัก35หรือ40หรือ60หรือเปล่า
อือฮึครับผม
มันจะมี database พวกนี้รองรับหมดเกือบทั้งหมดเลยค่ะบอกว่า ตำแหน่งนี้ มีความ ถ้าภาษาทางของเราก็คือ penetrant
อืม
100% 90%
ครับมันจะออกฤทธิ์ได้หรือเปล่า
จะออกฤทธิ์ได้
ครับ
ครับบางทีไม่ใช่ว่าเป็นยีนแล้ว
หรือเปล่าค่ะ
100% จะเป็นมะเร็งนะอาจจะ
ค่ะ
บางพันธุกรรมเนี่ยอาจจะ 30% เป็นมะเร็ง
อ่าใช่
ครับผม
บางคนอาจจะเป็น
ใช่
8-90%
อ่าฮ่าฮ่า
อ๋อครับผม
แต่มะเร็งที่เราเจอแน่ๆนะอย่างเช่นมะเร็งเต้านมเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นเลยว่าถ้าเจอปุ๊บนี่
ฮ่า ฮ่า ฮ่าอันนี้
85-90% เป็นมะเร็งแน่ๆเลย
ใช่ใช่ฮ่า
ครับผม
ครับ
อันนี้ penetrant สูง90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 100%
สูง ครับ
ครับผม
ฮ่า
ยีนบางตัวก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นมะเร็งขนาดนั้นครับ
ครับผม
ฮ่า
ประโยชน์ของการตรวจระดับยีนนั้นก็คือเราถ้าว่าง่ายๆคือเราจะได้ทราบก่อน
ทราบก่อน
ที่มะเร็งมันจะเกิดขึ้น
ฮ่า ฮ่าทราบก่อน
ครับ
หรืออาจจะไม่เป็นเลยก็ตาม
ป้องกันก่อน
ไม่เป็นเลยก็ได้
เราก็จะทราบแล้ว
อ่า
เรา
เรา
ค่ะ
ทราบแล้ว
สบายใจ
ค่ะ
ใช่ครับ
ว่าเราไม่เป็นแน่ๆ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะมีปู่ย่าตายายเป็น
ใช่ครับ แต่เราไม่ได้มา
ค่ะ
เราไม่ได้มา
ครับใช่ครับ
ค่ะ
เราไม่เป็นแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นขึ้นมาเราจะทราบแค่มันยังเป็นอนูที่เล็กอยู่
ค่ะ ค่ะอันนั้นเราตรวจจาก
ครับ หรือว่า
เซลล์ที่มันหลุดออกมาค่ะ
ใช่ครับหรือว่าแม้แต่เราเป็นมะเร็งก้อนใหญ่ๆแล้วนะครับคุณหมอก็จะมีประโยชน์ในการวางแผนรักษา
ค่ะ ค่ะ
เพราะเรารู้มะเร็งบางตัวเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ว่าถ้าเขากลายพันธุ์อย่างเงี้ยยาเคมีบำบัดที่ให้ไปเนี่ย
ครับ ครับ
มันดื้อ
มันดื้อ
มันดื้อเพราะมันดื้อละ
มันอาจจะไม่หาย
เราต้องไปใช้วิธีสู้วิธีอื่นแต่ว่าถ้าเราไม่ตรวจเลยใช่ไหมครับก็รักษาแบบเดาสุ่มว่า
อื่น อ๋อ ครับผม
มันเป็นมาตรฐานว่า
ให้ไปเรื่อยครับ
ให้ไปเรื่อยให้ไปเรื่อย
ให้ยาตัวนั้นตัวนี้
ครับ
อืม
ครับเราอาจ
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะพลาดโอกาสว่าไปใช้ยาซึ่งมันรู้ว่ามันไม่ได้ผลแน่ๆเพราะ
ค่ะ
เท่ากับว่า
ว่ามันสู้กับยาตัวนี้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมคงจะทราบ <coughs> เรื่องราวของยีนแล้วก็ข้อมูลต่างๆความรู้ต่างๆของระดับยีนไปพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ผมคงจะต้องอยากใช้อาจารย์คล้ายครับฝากอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วก็ข้อดีของการตรวจระดับยีนกับคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะก็การตรวจระดับยีนเนี่ยนะคะมันคือการถอดรหัส DNA ของตัวเราเองนั่นคือข้อมูลของตัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้นความแม่นยำในการที่จะใช้ข้อมูลของตัวเราเองทำนายโอกาสที่จะป่วยหรือสุขภาพดีเนี่ยมันคือข้อมูลของตัวเราเองนะคะความแม่นยำเนี่ย จึงมีแน่นอนอันนั้นอันหนึ่งนะคะเพราะมันคือตัวเราเองอันนั้นอันหนึ่งแต่อันที่สองเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยี นะคะเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ทางแลบเราเนี่ย ได้สะสมนะคะ เฉพาะตัวเองเนี่ยก็คืออย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าร่วม20 ปีนะคะ 20 กว่าปีนะคะ
20 กว่าปีครับ
ซึ่งสะสมมานะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเรามีฐานข้อมูล ซึ่งเก็บข้อมูลของที่เกิดจากการถอดรหัส DNA ของคนไทยเอาไว้ในมือเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกตรวจเนี่ยเราก็จะ เวลาที่เราจะถอดรหัสปั๊บเนี่ยเราจะวิ่งไปถอดรหัสตรงณโครโมโซมตรงณ บริเวณของเนื้อยีนตรงที่มีฐานข้อมูลรองรับว่าเจอในคนไทย นะคะเพราะนั้นคอสของเราเนี่ยค่าใช้จ่ายในการตรวจเนี่ย จึงถูกกว่าเวลาที่ท่านจะเดินทางไปตรวจในต่างประเทศ
ครับผม
ค่ะนะคะ
ขอบพระคุณอาจารย์คลายครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ครับก็อาจารย์สมนึกครับฝากถึงประโยชน์ข้อดีข้อเสียแล้วก็ ความรู้ต่างๆให้กับคุณผู้ชม
ครับการวินิจฉัยระดับยีนนะครับก็เป็นความฝันของแพทย์เลยนะครับว่าทำอย่างไรเราจึงรักษาผู้ป่วยได้ก่อนที่เขาจะเป็นโรคที่รุนแรงนะครับหรือร้ายแรงนะครับซึ่งเรียกว่าเป็น preventive medicine นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยโรคหลายโรคเนี่ยแทบจะไม่มีความหวังเลยนะครับว่าเมื่อป่วยแล้วคุณจะรักษาได้อย่างไรแต่โรคหลายโรคนั้นสามารถที่จะป้องกันไม่ให้ป่วยได้
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้ทางด้านการแพทย์ที่พัฒนาขึ้นมามากอย่างเช่นการตรวจที่ว่าพลาสมา DNA นะครับก็คือตรวจว่ายีนมันทำงานหรือยังมะเร็งทำงานหรือยังแต่ยังไม่มีก้อนขึ้นเลยนะครับแต่ว่ามันเริ่มทำงานแล้วนะครับซึ่งการรักษานั้นมีหลายวิธีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เรียกว่า
ครับ
biological medicine นะครับ
ครับผม
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมีระบบที่จะทำลายเซลล์พวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าเมื่อเราเกิดการกลายพันธุ์เนี่ยระบบนี้มันชะงักหรือมันไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เรามีวิธีมากมายหลายชนิดเช่นการใช้ natural killer cell การใช้ dendritic cell นะครับ
ครับ
การใช้สาร beta 1,3 1,6-glucan นะครับการใช้กลุ่มพวก antineoplaston หรือการใช้ สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยทำให้สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในตัวท่านแล้วเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดโรคนะครับ
ครับ
และก็การใช้วิธีแบบชีวภาพหรือเรียกว่าการแพทย์แบบชีวภาพเนี่ยนะครับข้อดีก็คือว่าไม่ใช่สารเคมีเป็นสารที่ได้มาจากธรรมชาติจากสมุนไพรหรือจากพืชสัตว์ต่างๆจึงปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมก็ถ้าเปรียบได้ว่าก็คือรู้เขารู้เราครับ
ครับ
ลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง
ถูกต้องครับ
เราก็จะชนะโรคต่างๆได้
ใช่ครับ ครับ
นะครับต้องขอบคุณอาจารย์นะครับอาจารย์คล้ายแล้วก็อาจารย์สมนึกมากครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมก็คงจะทราบแล้วนะครับสำหรับความรู้ต่างๆที่รายการชนะโรคนำมาเสนอให้กับผู้ชมในวันนี้นะครับเรื่องของการตรวจระดับยีนนะครับก็หวังว่าเรามีโรคภัยอะไรเราก็คงจะชนะโรคแบบที่คุณต้องการนะครับครับช่วง Your Health วันนี้คงจะหมดเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปช่วง Health Tips นั้นมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมเราไปติดตามครับ